สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อู้ เดี๋ยวมาฟังเสียงคันนี้
รถบัสยัง
ติดง่ายมากเลย
อ้าวพ่อดับ
แก้วเจริญสีทอง ครับได้ยินเสียงแล้วดับเลยครับ
ได้ยินแล้วดับเลย
นี่มีหวอ1 2 3ข้างนี้3ตัว
โอ้โหตัวใหญ่
JO8C ครับปั๊มสาย
เนอะ
<laughs> เสียงโหดครับ
พอแล้ว
ปั๊มสาย
ช่างบอกว่าพวกนี้มันถึงช่างความรำคาญชิบหายเลย
มันต้องฟังข้างล่างเลยครับเสียงมันระเบิด อ๋อมันท้อสองเซน
โอ้ฝั่งนู้นด้วย
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนู้น 15 นิ้วอ่ะ
ซ้ายขวาครับแต่ท่อเส้นอ่างตรงลงล่างดิมันไม่ได้เจาะกันครับ
อ๋อ ท่อมันออกสองเส้น
ใช่ครับ อ้าว ผมบอกอยากได้สุดไงอยากได้ทั้งสุดเดียวได้ทั้งเสียงก็เลยจัดไป
เอาท่อไม่ได้ไปเจาะแบ่งกันดีกว่า เขาไม่ได้แบ่งกันเลยอ่ะเขามาคนละเส้นเลยนี่
คนละเส้นครับ เรื่องน้องฟังหายแล้วเสียงมันจะแบบโอ้โห มันระเบิดจะต้องตันเลย ไอ้ไปเฮ้ยเข้ามา
เอ้ยเอาอีกแล้วครับ โอ้ทำเต็มที่แล้ว ให้ดูแล้วดูกันครับ
เดี๋ยวมาฟังเสียงครับ พ่นสักหน่อยนี่เป๊ะเลย ไปดูฝั่งโน้นครับ นี่ก็ออกนะ ดูครับสังเกตควัน
โอ้ยดังจริงครับ
เอา
จริงเลยจริงครับโอ้ยดังโอ้โห
กล้องไหม บืบบาบบืบบาบอยู่ ออกทุกรู เฮ้ยมุย ตกใจหมดเลย โอ้ ท่อสองเส้นครับ ท่อสองเส้นมาจาก
อยากไปรถสิบล้อเตี้ย
นู่นแหละเทอร์โบเลยครับ
มีโชว์ไฟอะเดี๋ยวไปดูไฟกันหน่อยสิ วันนี้มาชมไฟสุพรรณหน่อยครับ
สีเขียว
ชมไฟบุรีรัมย์
โอ้มีบอฝั่งนี้ครับ3ตัว
เด็ดครับดีสุพรรณนะพี่น้อง
ระบบไฟวิ่งเปลี่ยนสีครับ
RGB หรือเปล่านะเขาเรียกอะไร หรือว่า RPG
RPG กับตายมูแล้วครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ
อะไรนะไฟ RPG
ไฟ RPG
บอกว่าไม่ใช่ RGB มันต้อง RPG
สวย
โอเคครับสวัสดีครับ
นี่มิชลินของแท้ครับ
ตามดูกันต่อครับว่าคลิปนี้จะพาชมไฟหน่อยครับ
สีจะนวลๆหน่อย
โอ้โหวิบวับเลยนะพี่น้องได้ใจครับ
สวยงาม
นี่เป็น10 ล้อนะครับ10 ล้อไม่กล้า
โอ้ยปิดไฟอย่างนี้เลย
เมื่อก่อนเป็น10 ล้อแคะนะครับ
ก่อนเป็น10 ล้อเตี้ยครับ
กี่ดวงวะพี่1 2 3 4 5 10 ดวงวะ
กี่สเต็ปแล้วเนี่ย
10 แถวละ10ข้างล่างนี่9หรือเปล่า10เหมือนกัน
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่
กว้าง
เนาะ
อู่ช่างปุ้ยครับ สุพรรณบุรีอำเภอสองพี่น้อง
หัวกว้าง
ชมความสวยงามครับ ติดไฟ อันนี้งานช่างปุ้ยทั้งหมดเลยแบบ สุดยอดจริง
ปิดบับ จบยังไลฟ์สดถ่ายคลิปบ่
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ทำอะไรอยู่
โอ้โหดูครับ แกเล่นซ่อนอย่างนี้เลยนะ ภายในจะหุ้มสีดำครับ หนังสีดำ โอ้มองไม่เห็นเลยเดี๋ยวผมเปิดแฟลชก่อนนี่ เอา ชัดขึ้นมาหน่อยครับ ภายในจะเป็นหุ้มหนังสีดำ ได้สีเขียวอ่อน
เริ่มแรกก็อยากไปดูที่เลอร์ที่โกนที่อยากให้เป็นนั้นไม่รู้จะไปไหน คือมาไกลแล้วอยากถึงที่เลอร์เลย
ได้เนียนครับ เนียน
ดู สีของมิชลินตัวแท้ครับ
ก็มีก็
งานเนียนมากครับ
สีมิชลินตัวแท้
คือจับตัวนี้เลยเพราะ
สีจะขาวนวล
วิ่งตอนกลางวันผมก็เลยอยากวิ่งตอนกลางคืนนะครับตอนกลางวันอาจารย์ก็เยอะเลย
ล้อไม่กล้าครับ ดำนะพี่น้อง
ใช่ครับขนส่งตรงแถว
ดำดุเลย
เนี่ย ดวงไฟก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นสีขาว
บุญล่าง
เจาะเพิ่มนะครับเจาะใสเป็นตรงกลาง
ใช่ครับเรา
จากคลิปที่แล้วผมให้ดูภายในเรียบร้อยแล้ว สองคัน
บอลลองดูไหม
เป็น รับบ้าน
ไม่พี่กรณ์ทำชวนไปนะ
วิบวับเลยทีเดียว มันมีทั้งหมดกี่สีเนี่ย น้ำเงินอ่ะน้ำเงินเขียวขาวเหลือง ฟ้า ชมพู มีแดงไหม
ฝั่งนั้น ไปบ้านพี่กรณ์แล้วผมวิ่งออกเส้นป่าโมกอย่างนี้มันง่ายไหม
เดี๋ยวรอดูสีแดงครับมีไหม
ฮะ
เออนี่ไง
ไม่รถตะกร้ออยู่รถตะกร้อป่าโมกมันยังไง
มีแดงครับ แดงน้ำเงินเหลืองขาว ฟ้า ชมพู
รถยนต์ตัวจะเดิน
เดิน
ฮะ
จับเลย
ครับก็ถ้านี้เดี๋ยวผมไปดูเทเลอร์ก่อนไปดูเทเลอร์เสร็จแล้วผมก็ค่อยมาเอารถแล้วเข้าบ้านพี่กรณ์กินข้าวแล้วค่อยออกมา
เผื่อใครที่ยังไม่ได้ดู
ใช่ครับเรือใส่ท่อเดี๋ยวต้องฝุ่นหลังล้อหน้าแล้วก็ต้องฝุ่นหลังล้อหน้าดูข้างเดียวแล้วก็ใส่ท่อ
หัวหน้าส่องเบิ่งหัวหน้า หัวหน้าส่องเบิ่งมัน
น้องมึงยัง
ฮะ
น้องมึงยัง ไม่เอานะเราไม่เล่น ไม่เอานะ
ใหญ่มาก ทุ่มจะนับ อ๋อ มีไฟสีขาวสองป้ายด้วยครับ นู่น
ตอนมาผมมาฝั่ง ประมา
โหดโหด
ครับผม
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนานๆจะมา อัพคลิปให้ชมทีอ๋อนี่ไงนี่ตัวนี้น่าจะเป็นกระทะข้างหลังนะครับ อันนี้ น่าจะชุบ กระทะชุบครับตัวนี้ ข้างหน้าจะเป็นมีเนียม โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ